โอเค วันนี้จะมาพูดเรื่อง pineal gland นะ pineal gland จะคือ เป็นที่อยู่ของธาตุรับรู้อมตะที่อยู่ในตัวเรา มันจะอยู่ตรงเนี้ย เข้าไปประมาณประมาณเนี้ย เออ ประมาณเนี้ย ประมาณนิ้วหรือสองนิ้วเนี่ย คือจะอยู่ตรงตรงกลาง ที่แขกเขาที่ที่แขกอาหรับอ่ะเขาจะชอบเอาอะไรแต้มตรงเนี้ย ก็คือแต้มตรงต่อม pineal gland จะเป็นที่อยู่ของตัวจริงของเรา ที่เราเห็นตัวเนี้ยตัวปลอม ตัวจริงคือธาตุรับรู้อมตะที่เป็นพลังงานเว้ย เป็นพลังงานเนี่ยคือเรา คือถ้าอยากรู้อะไรมากกว่าเนี้ยคุณคุณต้องไปตามดูคลิปย้อนหลังว่าจุดเริ่มต้นของจักรวาลหรือไม่ก็ไปดูหนังสือเสียงเรื่องก่อนอวิชชานะมันจะมีจุดเริ่มต้นของจักรวาลคือเราคือธาตุรู้อมตะที่ไม่มีวันตายนะแล้วเราก็ลงมาอยู่ในขันธ์ห้าขันธ์ห้าคือร่างกายแบบนี้ที่เราเห็นในกระจกนะเราเรามาใช้ร่างกายนี้เพื่อการหาประสบการณ์นะแล้วพอเราตายไปตัวจริงของเราที่เป็น เอ่อธาตุรับรู้อมตะที่ไม่มีวันตายก็คือจะจะอาจจะกลับ อาจจะกลับสู่สภาวะซอสหรือว่าอาจจะลงมามีขันธ์ห้าคือลงมามีร่างกายใหม่คือได้หมดเพราะว่าเราไม่มีวันตายอยู่แล้วใช่ไหม ก็คือ ถ้าเรา activate ตรงเนี้ยเหมือนตรงเนี้ยเราจะทำเราตื่นรู้ทันที ตื่นรู้เนี่ยคุณจะว้าวกับเอาง่ายๆสิ่งที่คุณเรียนมาคุณคุณมองว่าสิ่งเนี้ยมัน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 ไม่ใช่มันไม่มีหรอกใน New Purger คุณคุณโดนหลอกมาทั้งชีวิตนะ นี่ทำคลิปมาไม่รู้แบบกี่ยี่เป็นร้อยคลิปแล้วมั้งพยายามพูดเรื่องนี้ว่าให้ทุกคนน่ะตื่นรู้ว่าตัวเองอ่ะมีพลังมีศักยภาพแค่ไหนเว้ย คุณเปิดใช้งานอีต่อม pineal gland นี้ให้ได้อันนี้จะไม่จะไม่จะไม่บอกนะเดี๋ยวให้คุณไปค้นคว้าหา หาดูเอาเองว่าการ activate ตรงต่อม pineal gland หรือตาที่สามในที่ Doctor Strange เขาจะมีตาที่สามอ่ะ ทุกคนเขารู้หมดเธอไม่ว่าจะเป็นในหนังหรือว่าพระพุทธรูปแบบพระพุทธรูปที่ เขานั่งอยู่ใช่ปะข้างบนหัวพระพุทธรูปมันจะเป็นเหมือนรูปแบบดอกบัวแหลมๆอ่ะวงรีแหลมๆอ่ะก็คือนั่นแหละสัญลักษณ์ของ pineal gland คนโบราณเขาก็รู้หมด ในสัญลักษณ์อียิปต์ที่มันเป็นเนี่ยเขาถือพวกพวกดอกบัวแหลมๆอ่ะในใน อียิปต์โบราณนะคือเขารู้หมดว่าอันเนี้ยคือตัวจริงของเราอยู่ข้างใน แต่ตัวเนี้ยตัวปลอมแต่ไม่แปลกใจที่ที่เราจะไม่รู้สิ่งนี้เพราะว่าเราโดนโดนล้างสมองมาผ่านการศึกษาแล้วก็ผ่านระบบสังคมนะที่แบบตีกรอบความคิดไม่ให้เราคิดว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเราคือตัวจริงเราอยู่ข้างในเว้ยตัวเนี้ยตายอ่ะตัวจริงเรายังไม่ตายนะบอกก่อน แล้วก็ จะบอกว่าวิธีเปิดใช้งานตรงเนี้ยคุณไป search YouTube เอาเอง นี่นี่เคยทำคลิปแล้วแต่ว่าคุณต้องไป search YouTube เอาเองไปตามช่องตื่นทองก็ได้ ตาที่สามของของทุกคนทุกคนมีหมดคุณลองไปเปิดใช้งานดู สมองคุณจะแบบ เคยดูเรื่องลูซี่ปะที่มันเข้าเข้าเข้าทำงานถึงสมองเนี่ยผู้กำกับภาพยนตร์เขายังรู้เลยอะทุกคนเขารู้หมดนะในฝรั่งอะไรเขาก็รู้หมด ว่าว่าตาที่สามของเราถ้าเปิดใช้งานปุ๊บเนี่ยโอ้โหเธอเธอจะได้รับ อะไรมหาศาลมาก ไม่ไม่โม้ไปลองทำดู ตรงนี้แหละที่แขกแขกเขาชอบเอาเนี่ยแต้มตรงเนี้ย นั่นแหละ pineal gland